ค่ะ Sayrung จะพาทุกคนนะคะ ขับรถไปตรงจุดที่ประดิษฐานของเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะจากประตูด้านหน้าโดยที่ไม่ไม่เลี้ยวซ้ายเข้าไปตามป้ายยินดีต้อนรับนะคะ จะพาอ้อมไปอีกทางหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว Sayrung จะขับรถพาทุกคนไปชมนะ Sayrung ไม่บรรยายนะคะ ให้ทุกคนชมภาพบรรยากาศเลยนะ ค่ะ ตอนนี้ก็ Sayrung นะคะ มาหยุดรถอยู่ตรง มาหยุดรถ ตอนนี้ Sayrung อยู่ในรถนะคะ ถ่ายทำอยู่ในรถนะคะ Sayrung มาหยุดรถ มาหยุดรถอยู่ตรงทางเข้า อ่า วิทางเข้าลานเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะนะคะ ดูสิคะคุณ สวยงามมากเลยอ่ะ Sayrung ดูก่อนเขาเข้าทางไหน เขาบอกว่า วาสนาเงินทองมั่งมีสีสุข โชคลาภเจริญรุ่งเรืองไพศาล เห็นปะ เนี่ยค่ะคุณ สวยงามมากอ่ะ โอ้ย สวยจังเลยอ่ะ Sayrung ขอถ่ายรูปไปด้วยนะ โอเคปะ อัดไปด้วยถ่ายรูปไปด้วยนะคะ เนี่ยพออ่านพอถ่ายรูปไปด้วยมันก็จะมืดอย่างเงี้ยนี่เสรุงจะซูมเข้าไปให้ทุกคนเห็น เสรุงอยู่ไกลมากเลยนะเสรุงใช้ซูมนะคะ เนี่ยค่ะมันต้องถ่ายทำอยู่ในรถเพราะว่าพื้นที่กว้างใหญ่มากค่ะ เสรุงไม่ได้ออกไปถ่ายทำข้างนอกนะคะเสรุงถ่ายทำอยู่ในรถ ได้ยินเสียงประทัดไหมคะเขาจุดประทัดกราบสักการะบูชาค่ะคุณเสรุงบอกเลยว่าบรรยากาศน่าถ่ายภาพมากมีความยิ่งใหญ่อลังการสุดๆค่ะคุณค่ะโอ้ยสวยงามตามท้องเรื่องค่ะ เสรุงจะขับรถเข้าไปข้างในนะ ถ้าเราไม่ขับรถเข้าไปข้างในเราเดินไม่ไหวค่ะคุณกว้างมากกว้างขวางโอ่อ่ามากเสรุงจะซูมซูมเข้าไปให้ทุกคนเห็น อันนี้เสรุงจอดอยู่ไกลมากเลยนะแล้วเสรุงก็ซูมเข้าไป ทุกคนดูนะนี่ค่ะ นี่อันนี้คือเห็นไหม วาสนาเงินทองมั่งมีสีสุขอันนี้ก็เป็นภาษาจีนนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าแปลว่าอะไรนะแล้วด้านนี้ก็จะเป็นโชคลาภเจริญรุ่งเรืองไพศาลค่ะ โอเคไหมสวยมากคุณดูดิ โอ้ยคุณงดงามมากค่ะฉันแพนให้คุณดูน้ำอยู่ข้างๆด้วยนะคะด้านข้างมีน้ำเนี่ยด้านขวามือมีน้ำด้านซ้ายมือมีอาคารที่เขายังสร้างไม่เสร็จเนี่ย อันนี้เขากำลังสร้างอยู่เนี่ยยังสร้างไม่เสร็จเนี่ย ตรงนี้มีอาคารที่กำลังก่อสร้างอยู่อะค่ะ อ่าเห็นไหม เนี่ยค่ะมาทำบุญนะคะ มาทำบุญมาทำกุศลร่วมก่อสร้างบุญบารมีจะสนับสนุนส่งเสริมเรานะคะให้เราโชคดียิ่งใหญ่ร่ำรวยยิ่งใหญ่ค่ะ ตอนนี้เสรุงจะ เดี๋ยวตัวคลิปที่ขับรถเข้าไปข้างในเสรุงจะให้ดูอีกทีนึงนะแต่ตอนนี้เสรุงซูมให้ดูก่อน นี่เห็นปะ นี่คือข้างในค่ะ นี่คือข้างใน เนี่ยกล้องเสรุงมันซูมได้ไกลอ่ะมันดีตรงนี้แล้วค่ะ เนี่ยกล้องใหญ่มันซูมได้ไกลมากเสรุงไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะคะเสรุงอยู่ไกลมากเลย นี่ค่ะคุณอื้อหือบรรยากาศน่าถ่ายรูปมาก นี่ค่ะแต่ว่าเราจะไม่เห็นเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะนะคะโอ้นี่เห็นขาค่ะ เห็นแต่ขาเพราะว่าประตูบังค่ะ เดี๋ยวเสรุงจะลดซูมนิดนึงจะได้เห็นองค์เต็ม นี่ค่ะเอ่อก็ไล่ขึ้นไปค่ะ ไล่ขึ้นไปเราก็จะได้เห็นองค์เต็ม เห็นปะ โอ้โหคุณ เนี่ยสวยอะงดงามมากค่ะคุณขานี่ นี่ขอเสรุงขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยนึงนะ โอเคเราเสรุงจะถอยซูมนิดนึง แล้วก็ถ่ายภาพคู่กับข้อความ อือหือ อือหือ นี่ถ่ายภาพคู่กับข้อความ โอเคปะ โอ้สุดยอดมากคุณ งดงามมากค่ะ สูงให้รถคันนี้ไปเราก็ถ่ายอีกมุมหนึ่ง นี่มีรถมาก็ไม่เป็นไรสวยค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว Sayrung ซูมลาให้ก่อน โอเคไหมกราบสักการะบูชาเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะเจ้าค่ะสาธุสาธุโมทามิ บุญใดกุศลใดที่ลูกได้ได้กระทำบำเพ็ญไว้ดีแล้ว ขอน้อมถวายบูชาเทพเจ้าโชคลาภเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะ ขอให้ลูก มีวาสนาเงินทองมั่งมีสีสุข โชคลาภเจริญรุ่งเรืองไพศาลสาธุสาธุอนุโมทามิ น้อมบุญให้ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ